อุภโตวัฑฒกวาระ 49 เวทนาขันธ์หมวดละหนึ่งคือ เวทนาขันธ์เป็นผัสสะสัมปยุต เวทนาขันธ์หมวดละสองคือ เวทนาขันธ์เป็นสเหตุกะ เป็นอเหตุกะ เวทนาขันธ์หมวดละสามคือ เวทนาขันธ์เป็นกุศล เป็นอกุศล เป็นอัพยากฤต ละถึง เวทนาขันธ์หมวดละ10ด้วยประการฉะนี้ เวทนาขันธ์หมวดละหนึ่งคือ เวทนาขันธ์เป็นผัสสะสัมปยุต เวทนาขันธ์หมวดละสองคือ เวทนาขันธ์เป็นเหตุสัมปยุต เป็นเหตุวิปยุต เวทนาขันธ์หมวดละสามคือ เวทนาขันธ์เป็นวิบาก เป็นวิปากธรรมธรรม เป็นเนววิปากนวิปากธรรมธรรม ละถึง เวทนาขันธ์หมวดละ10ด้วยประการฉะนี้